อ่ะ ผมด้วย อ๋อยัง มันโดนกันไงน่าจะสุดมาหน่อย ยังไม่ค่อยแก่เลยไว้ค่อยมาเอาก็ได้ เอามายงคุดไปด้วยดีกว่า ว้าว อืม หวานมาก แม่นี่ไงนั่น
มาป่านี่กันลูก
อะ
ล่อ
โอ้ได้ยังนัก
โอ้อะล่อ ป่าบอกหมดเห็น
มาแกงดิมนุน
โอ้แกงกะบ่แกงจะได้บหนุน
<laughs> โอ้มาจะกินปลาแล้ว
เนาะ น้ำมาตอนเอาไว้แบลงตัวเป็นนั่นเห็นนะลูกเด้อ
ปลาไว้บะแรงเนาะ
เดี๋ยวไปแกงบหนุนมาตอนเดี๋ยวไป
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ขนุน ว้าว หอมมาก ไปน้องแอปเปิ้ลไปก่อน
อ่าง่อยละ
แล้วมา ทำได้ไหมเนาะ
อืมเหมาะ อืม อืมเหมาะ
ทำแต่ล้ำแต่ อืมอืมนะ อืม